ยกมือสิบนิ้ววางคิ้วเกสีขอกราบสวัสดีเจ้าปี่เจ้าน้อง ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วน วันนี้ปาพี่น้องมาแอ่วที่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มครับ บ่อสร้างกางจ้องครับผม เดี๋ยวจะไปแอ่วตังในกันนะพี่น้องเนาะไปไปกันเลย นี่เป็นบริเวณด้านหน้าครับผม ตรงองค์พระพิฆเนศนะครับเนาะ ครับ มีร้านกาแฟนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูภายใน ศูนย์จำหน่ายสินค้านะครับเนาะ ครับนี่คือภายใน ศูนย์จำหน่ายสินค้าของ อุตสาหกรรมทำร่มนะครับบ่อสร้างครับผม นี่เป็น แกะสลักจากไม้นะครับ เป็นหุบจ้างครับผม นี่ก็จะเป็นขัน เนาะ นี่เป็นขัน อาจจะเป็นขันข้าวตอกดอกไม้เนาะ ขันที่เพิ่นเอาไว้ไปวัดไปวา ทำงานพิธีต่างๆนะครับ มีหลายไซส์นะครับหลายขนาดหลายสีเนอะพี่น้อง อ่าอันนี้อย่างสีทองนะครับ นี่เป็นสีทอง ครับศูนย์หัตถกรรมอุตสาหกรรมนะครับผม เป็นจ้องเนาะคนเมืองของจ้อง ภาษากลางเรียกว่าร่มนี่นะครับ ครับมีสินค้าหลายอย่างครับพี่น้อง ไปว่างเว้นจากการจ้างงานมาแอวได้นะครับเนอะ ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มนะฮะบ้านบ่อสร้างสันกำแพง ศิลปะนะครับ มีพัดด้วยนะครับ มีพัดมีจ้อง ลงลวดลายไว้ วิจิตรอย่างสวยงามนะครับ ในราคาพี่น้องหลักร้อยหลักพันมีนะครับ นี่ก็รูปมังกรนะครับ งามพี่น้องงาม สวยงามมากแต่แต่เลย ฝีมือของศิลปินแต่ละท่านนี่ บอกได้เลยว่า งดงาม ดูแล้วจุ่มหูจุ่มตาครับพี่น้อง ภาพที่วาดออกมานี่สื่อความหมายได้ดีมาก นะครับ สีสัน สดใสสวยงามนะฮะ เนี่ยฮะ นี่คือฝีมือ ของศิลปิน แต่ละท่านนะครับเนาะ ครับภาพวาดมีหลายขนาดหลายราคาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจมาแอ่วนะครับเนอะ ช่วงนี้ก็ไปฝนต้นหนาวแล้วครับผมจะเข้าหน้าหนาวช่วง high season กำลังจะมาแล้วครับ เชิญมาแอ่วได้นะครับ บ่อสร้างกางจ้องครับ บ้านบ่อสร้างสันกำแพงครับผมจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ คนจะนักประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผมจะเยอะ วันนี้เขามาในวันกลางสัปดาห์นะครับเนาะ Umbrella Making Center นี่คือ รถถีบนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โอ้ราคาบ่ธรรมดานะครับ นี่คือรางวัลนะครับ ที่เพิ่นได้รับกันเนาะครับเนาะ มุมนี้อาจจะมืดนะพี่น้องเนอะ ต้องขออภัยตัวครับ ครับนี่ก็จะมี อันบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมมาเยือนครับ มาดูงานกันนะครับ มุมนี้จะเป็น โล่รางวัลต่างๆนะครับ จากหลายตีหลายต่างนะครับเนาะที่เป็นหมอบฮือ นี่ครับ รางวัลเยอะแยะ นะครับรางวัลมากขนาดเลยนะครับ ครับนี่คือโซนด้านหลังครับผม นี่คือ ตั้งหลังนะครับ ของศูนย์การค้าที่เป็นขายทางในนี่เอามามาทางหลังนี่มันจะเป็นอีกนะ ส่วนโซนนี้เป็นโซนทางด้านหลังนะครับที่เป็น ผลิตร่มแล้วก็เขียนลวดลายกันนะครับ ทะลุจากข้างใน ออกมาทางหลังพี่นะครับ จะมีศิลปินนะครับสลาเนาะ หลายท่านหลายคนครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไอ้
อ่ามาที่เราสามารถกับเพ้นลายได้นะครับ
ครับผม
อย่างเรามีเสื้อยืดสามารถซื้อเสื้อยืดมาเพ้นก็ได้
ครับผมไอ้คิดราคาอย่างไร
อ๋อครับเป็นเสื้อยืดกับตรงนี้ร้อยเดียวครับแต่ถ้าตัวใหญ่ๆสองร้อยบาทครับ
ร้อยเดียวนะครับ ครับผมครับขอบคุณไอ้ตัวครับผม
ครับผมผมครับ ครับอู้ไปแล้วลืมตัวหายไปกล้องละ
ครับผม <laughs> ครับผม
ไม่ชอบเลยเขาอู้ไปแล้วเขากำลังเขียนตรงเออ
ครับ ศิลปินต้องใช้สมาธิเนาะ เอาเอานี่เคสโทรศัพท์พี่น้องเฮ้ย นะครับ ท่านใดต้องการลวดลายจะได้บอกช่างเพื่อนได้นะครับ นี่ฮะได้กุแนว ไอ้ทำนี่เหมือนแล้วนะไอ้น้องหลายปีแล้วนะครับเนาะ
ครับเกือบสี่สิบปีแล้ว
โอ้เกือบสี่สิบปีบาได้ครับพี่น้องมาเมินครับเกือบสี่สิบปีแล้วครับผม <laughs> กำลังเริ่มต้น <laughs> เอาพี่น้องเพิ่นอยู่กันเมินกันนาน เพิ่นอยู่ตั้งแต่ผมเป็นละอ่อนแล้วเนี่ย ครับผม
ตอนนี้ช่วงโควิดหลาย
ครับพา เอฟ ซี ชมการผลิตร่มนะฮะหรือว่า แป้งจ้องนะครับ ทำมาจาก ผ้านะครับเนาะ กระดาษสาห้อง ครับนี่คือโครงสร้าง ของร่มนะครับ ที่เป็นเตรียมไว้เพื่อจะขึ้นรูป ครับพี่สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผม อันนี้เพิ่นทำมาจากผ้าเราพี่เนาะ
เจ้า อันนี้เป็นผ้าแพร
ครับ ครับกระดาษสาก็มีไหมก่อน
มีเจ้า
มีนะครับเนาะ
มีหลายอย่างเจ้า
ครับผม ครับผมครับขอบคุณพี่ตัวครับ
เจ้าคุณเจ้า
โอ้นักขนาดพี่น้องดูเพิ่นเกียมไว้ นะขึ้นรูปไว้ละเป็นโครงไว้ละเดี๋ยวเราขึ้นอ่าใส่ ใส่ผ้าไอ้เนาะ นะครับงามขนาดเลย ที่เพิ่นวาดเพิ่นอย่างครับ เราวันนี้ใบใหญ่ขนาด อันนี้เป็นการ ใส่ ผ้าหลังบนแล้วครับผมนะฮะ ครับถ้าเป็น ใส่ เอามาอย่างใส่กาวเนาะติดกาวอย่างแล้วเพื่อมาตากแดดพี่น้อง นะครับ
ที่ผมบอกไปเนี่ยผมอยากจะลงพื้นก่อน นี่จะเป็นโลโก้เออโลโก้ได้ไอ้ โลโก้ที่เป็นสั่งนะ
อ๋อ ครับผมนี่โลโก้นะครับเนาะ
แต่ แต่นะมันก็ขั้นตอนมันจะมียากหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีน้ำมัน
ครับ หลาย step อยู่ไหนเนาะ
ครับผมเพราะสีน้ำมันนี่มันไม่สามารถเขียนทีเดียวได้เพราะมัน
อ๋อ
มันต้องให้มันลงพื้นก่อน
ครับ อันที่เราตากนี่คือมันแห้งก่อนนะไอ้เนาะ
ครับ
โอเค
เพราะมันจะไอสีน้ำมันเนี่ยจ้องมันเป็นสีชมพูถ้าเราบัดลงพื้นก่อนลาดลายสีเห็นครับเราใส่ไปได้ครับมันจะมางาม
ครับผมโอเคครับผมโอ้ได้ความรู้จัดนักพี่น้องเฮ้ย
อ่า ครับผม
ได้ความรู้จากไอ้ประจันนะครับ อันนี้เป็นติเจ อ่าไม้สาพี่น้องเพิ่นเอาไม้สาแปลง เมื่อเอาไม้สาแปลงเอามาตุบก่อนนะครับ เพื่อมาตุบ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  คือมันแหลว แหลวแล้วเพื่อมาเจน้ำนะ เจน้ำในหม้อนี้แล้วก็เพิ่นเอาเนี้ยตักขึ้นมาครับ อันนี้เป็นพื้นเป็นแผ่นอย่างที่เขาหั่นกันนะครับ ครับ แล้วเพื่อก็จะมา เนี่ย ทำลมเนาะแปลงจ้องกันครับ ครับมาตั้งพีก็ นี่ครับไม้กระท้อนนะกระท้อนบ้านเฮาพวกเขาว่าบัดตื่น ครับอันนี้ไม้บัดตื่นนะ ครับบนว่าไม้กระท้อนหรือไม้บัดตื่นเพื่อมาแปลง โครงจ้องนะ นะครับนี่คือ เครื่องจักรของเปิ้น ที่เป็นกึ่งเนาะเป็นเครื่องกึ่ง ครับสำหรับคลิป บ่อสร้างกางจ้องวันนี้ขอทิ้งท้ายไว้แต่อีกก่อนนะครับผม นกลาป่าไม้ป่าสั่งลาน้องนกเขาลากรดอนขอระห้าง เชเหมราชกินแอลม่วนสวัสดีครับ